สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนอยู่กับช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้า ซีรี่ย์จีนมีชื่อเรื่องว่าเทียบท้าปฐพี เฮาก็มาจวดต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้ไปเฟิงซี่กับเฟิงซี่อูเองก็สนิทกันหลายค่ะ จนเฮ็ดให้คุณชายรองนี่บ่มีช่องว่างในการเข้าหาเลย ซึ่งทั้งสองเองก็ไปเที่ยวตลาดนำกันเต้นรำนำกันใส่หน้ากากเต้นรำอย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งตัวคุณชายรองนี่ก็บอกว่าโอ้คือจังข่อยเป็นมือที่3นี่ล่ะว่าซั่น ซึ่งในตอนนี้ก็พากันสืบเรื่องสมุดบัญชีของกรมการคลังที่เสียไปค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็คิดว่าต้องมานำกลุ่มงิ้วแน่นอนค่ะ บันที่นี่เราก็เลยตัดสินใจพาคุณชายรองไปสมัครงานค่ะ ในคณะงิ้วนั่นละไปเฟิงซี่ก็เลยแถลงเลยค่ะ ให้เฮ้ยเฟิงซี่นี้เล่นงิ้วซะแกล้งสันนี่พี่น้องตะกี้ให้เราเต้นเนาะบัดนี้เราก็เลยบอกว่าเจ้าไปลองงิ้วให้กับเจ้าฟังซะโอ้ลองม่วนเด้พี่น้องบัดนี้ ทางหัวหน้าคณะก็เลยรับรวมคณะงิ้วค่ะพี่น้อง ไปเฟิงซี่เองก็เริ่มหาข้อมูลทันทีซึ่งหัวหน้าก็เหลียวเห็นแวบๆโจรมาแต่ไสค่ะก็พากันออกนำหา กะบุกเข้ามาในห้องเฮยเฟิงซี่ทันทีค่ะ หัวหน้าก็ฟ้าวค้นหาก็ไปเปิดพบไปเฟิงซี่อยู่ในตู้ค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งสองเองก็ยอมรับทันทีว่าข่อยเป็นผัวเป็นเมียกันข่อยหนีมานำกันค่ะ ซึ่งตัวหัวหน้าเองก็เชื่อได้ปล่อยไปในเทื่อนั่นค่ะ แล้วไปเฟิงซี่เองก็รู้ได้ที่นี่ว่ามองเสียเงินอยู่ไสอยู่ทางหลังคาเฮียนค่ะ ก็เลยบอกให้เฟิงซี่อูค่ะพี่น้องจัดการซะเดี๋ยวนี้พอคุณไส้สามค่ะหาหลักฐานมามัดตัวกรมการคลังไว้ที่เรียบร้อย แต่ไปเฟิงซี่เองก็หาทางออกบ่ได้ค่ะพี่น้องก็เลยจับหัวหน้าคณะมาใส่สารเตี้ยพี่น้องทำทรงถามแล้วก็บ่ตอบก็ทำการฆ่าจากทันทีค่ะ ซึ่งโตหัวหน้าเองก็ยอมรับเลยค่ะพี่น้องว่าติดต่อกับไต่เฒ่าผู้หนึงนั่นล่ะอยู่ในกรมการคลังไต่เฒ่าผู้นั้นก็ชื่อว่าโจซื่อหลาน แล้วก็ออกไปจับโจซื่อหลานทันทีค่ะ มันก็เฮ็ดให้เรื่องราวสมุดบัญชีในกรมคลังค่ะกระจ่างแจ่มแจ้งแล้วพี่น้อง คุณชายสามผิดแผนเองก็เฝ้าไปหาอีอูหยวนทันทีซึ่งอีอูหยวนเองก็เอ่ยปากรับคำว่าสิให้เป็นซื่อจือให้ได้ แล้ววิธีการก็คือเฮ็ดให้ท่านอองนี่ระแวงคุณชายรอง แล้วเอาความลับให้คุณชายสามไว้บอกว่าให้เจ้าของเมื่อแล้วให้คุณชายรองหนีแล้วจังเปิดเบิ่งเด้อว่าซั่น ในส่วนของคุณชายรองเองค่ะก็ถามจงลีคนรับใช้บอกว่าสิสารภาพฮักผู้สาวอยู่ในนิยายนี่ก็เจ้าเฮ็ดจังใดว่าซั่นจงลีนี่ผู้อ่านนิยายมากค่ะแล้วพี่น้องก็บรรยายเลยว่าเนี่ยมันต้องมีบรรยากาศใส่คำเว้าที่ดี แล้วก็มีของแทนใจเด้ ซึ่งจงลีก็สอนวิธีการกับคุณชายรองอย่างลึกซึ้งคุณชายรองก็เปรียบเทียบเป็นการศึกความรักก็เหมือนทำศึกว่าซั่น ส่วนเจ้าสำนักเทียนซ่วงเองก็เอิ้นสุคนผู้ปกป้องป้ายค่ะมาประชุม ซึ่งทุกคนก็บอกว่าอันป้ายครัวการทั้งเบิดนี่ล่ะมันเป็นของปลอม แล้วตอนนี้สั่งตีเล็กเลี้ยวเยซือค่ะ ผู้ปกป้องป้ายอีกผู้นึงก็เสียไป ก็เลยให้ทุกคนนี่พากันหาค่ะ แล้วมื้อนี้หิมะแรกตกพี่น้องเหมาะกับการบอกฮักผู้สาวบักอย่างคัก คุณชายรองก็คิดแผนทันทีว่าโอ้ยข่อยสิบอกความในใจต่อเราสารภาพฮักไปอย่างชื่นมื่นแล้วก็จบด้วยการจูบ การวาดฝันของคุณชายรองเนี่ยก็ป๊าดเป็นไปด้วยดีค่ะ แล้วก็บอกให้จงลีไปเชิญไปฟงซี่มากินข้าวนำแต่โตนางเองกลับไปกินหมูกระทะกับเฟิงซี่อูค่ะพี่น้องพร้อมกับนัดแนะแต่งโตเป็นผู้ชายไปเที่ยวหอนางโลมค่ะ ซึ่งหิมะแรกพี่น้องก็พลาดไปเรียบร้อยคุณชายรองก็จักสิเฮ็ดจังใดค่ะเว้ากับจงลีอีกเทื่อจงลีก็ว่าพลาดแล้วก็บ่เป็นหยังเฮาก็จัดนิทรรศการขึ้นมา ในส่วนของไปเฟิงซี่ค่ะ กับเฟิงซี่อูก็แต่งโตเป็นผู้ชายไปเที่ยวหอนางโลมกินเหล้ากันอย่างเมามัน ส่วนคุณชายรองเองก็จัดเตรียมสถานที่อย่างสวยงาม บอกว่าถ้าคุณชายรองจับมือกับไปเฟิงซี่พี่น้องดอกไม้ไฟก็สิตกแตกปุ๊บปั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 กโอ้เฮ็ดตามแผนแล้วก็บอกฮักซะเด้ ณหอนางโลมพี่น้องเสาอินคนงามเองก็ให้แข่งบทกลอน ผู้ชายใดที่ชนะก็สิได้นั่งกินข้าวนำค่ะ ซึ่งไปเฟิงซี่เองก็ไปเสลือแต่งบทกลอนนำเขาซึ่งตัวแม่นางเสาอินค่ะพี่น้องก็พอใจบักอย่างหลายก็เลยบอกให้มานั่งกินข้าวนำค่ะพอแต่ว่านั่งกินข้าวนำเท่านั้น ไปเฟิงซี่ก็คิดพ้อคำเชิญของคุณชายรอง ก็ว่าอันบ่ได้ข่อยต้องกลับไปเดี๋ยวนี้ ซึ่งแม่นางเสาอินก็บ่ยอมค่ะพี่น้องลบลู่ข่อย ในตอนนั้นคุณชายรองกัดท่าคือกัน ก็ได้ข่าวจากจงลีว่าเราไปหอนางโลมค่ะ คุณชายรองกับบัถาสาเฝ้าใส่เกียร์ม้าแล่นไปหอนางโลม จับแขนไปเฟิงซี่ย่างออกมาจากหอนางโลมค่ะ แล้วเราก็ทำทรงเขียดได้ที่นี่ว่าเป็นหยังก็จำความข่อยบ่ได้ยินข่อยทาเจ้าโดนแล้ว บันที่นี่ก็พากันโกงเหล่าไปจักหน่อยเทิงศูนย์เทิงโกงละพี่น้อง ไปเฟิงซี่เองก็สิอ้อยเล่าเด้แต่อ้อยไปอ้อยมามันก็เว้าจังไดบุเฮ็ดให้เครียดอีก ไปเฟิงซี่ว่าสิย่างหนีค่ะ คุณชายรองก็เลยจับดึงแขน จงลีเฮ็ดจังซั่นเป็นสัญลักษณ์แห่งการจุดดอกไม้ไฟค่ะก็จุดดอกไม้ไฟขึ้นโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะค่ะบันที่นี่ไปเฟิงซี่เพิ่นว่าโอ้ยคุณชายบ้านใดเนาะบอกฮักผู้สาวเฮ็ดคือจังในสมุดนิยายนี่ล่ะใช่บักคักเลย มันก็เฮ็ดให้คุณชายรองศูนย์แล้วก็เสียหน้าย่างหนีไปเลยค่ะ โตคุณชายรองก็บ่ท้อใจพี่น้อง คิดหาคำสารภาพที่บ่เชยพี่น้องให้จงหลีเอานวนิยายมากองอุโยให้เราอ่านค่ะ ในตอนนั้นหัวเนียงก็ได้ยินพอดีค่ะว่าคุณชายนี่สิสารภาพฮักกับไปเฟิงซี่ก็ฟ้าวแล่นไปบอกเต่าเฒ่าหลินทันทีบอกว่านี่ไปเฟิงซี่บ่คู่ควรนางนั่นน่ะบ่เหมาะสมกับคุณชายก็เฮ็ดให้เต่าเฒ่าหลินค่ะ ไปหาเจ้าสำนักเทียนซ่วงค่ะ ก็บอกว่าอันมันน่าสิบ่เหมาะสมเด้ เพราะว่านางเองน่ะเป็นคนของยุทธภพ ซึ่งเจ้าสำนักก็บอกว่าอันสิเป็นคนในยุทธภพมันติดหม่องเดียวติเกียนี่เนี่ยฮึมันเป็นหยังคือเป็นจังซั่นบัดที่นี่พ่อไต่เท้าเลินไปแล้ว เจ้าสำนักเทียนซ่วงนี่ก็บ่พอใจบักอย่างคักเด้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นการลบหลู่เกียรติซึ่งกันและกันพ่อไปเฟิงซี่กลับมาค่ะก็มาพ้อกับจงลีจงลีก็บอกว่าอันนัดไปเบิ่งเทศกาลโคมไฟเด้อมื้อแลงว่าซั่นแต่เราก็บ่ทันตกปากรับคำดอกเราได้ยินจังซั่นไปเฟิงซี่เองก็ถือเหล้าไปเฮือนไต่เท้าเหลินทันทีแล้วก็เว้าว่าอันข้อยถามแหน่ ถ้าตอนนี้น่ะตาตรงน่ะล่มสลายแล้วการแต่งงานกับคนที่เหมาะสมน่ะมันสิดีแม่นบ่มันสิเฮ็ดว่าแผ่นดินเนี่ยมันสิยงคู่คงคนกระพันกับคู่สร้างคู่สมที่หมู่เจ้าหาให้มันสิซอยเราได้อีหลีบ่ข้อยถามอีหลีแน่ แต่ท้าวเหลินเราก็ตอบบ่ได้ค่ะ หลังจากที่นางกลับไปแต่ท้าวเหลินก็คิดทันทีมานางนี่ฉลาดบักอย่างคักเก่งกล้าสามารถในคำพูดบัดที่นี่แต่ท้าวเหลินก็สำนึกทันทีค่ะพี่น้องก็ฟ้าวแล่นไปหาคุณชายรอง พร้อมกับขอโทษคุณชายรองที่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคุณชายรองค่ะ คุณชายรองก็คิดทันทีอันที่เป็นความคิดของเต่าเท้าเหลินมันก็น่าสิบ่แม่นนะมันน่าสิมีคนอื่นยุยง ก็เลยให้แต่เท้าเหลินนี่กลับไปซะ คุณชายรู้ว่าเป็นหวนเหนียงค่ะพี่น้อง ก็เลยบอกว่าอันหวนเหนียง มื้ออื่นนี่เจ้ากลับไปเฮือนเจ้าซะ เจ้าออกจากวังไปซะ เจ้าน่าสิบ่เหมาะสมกับการอยู่ข้างๆข่อยดอก พอแล้วแล้วคุณชายรองก็นัดหมายไปเฟิงซี่ค่ะ ไปเบิ่งโคมนำกันนั่นละพี่น้อง พอมาฮอดก็ขอโทษไปเฟิงซี่แทนอาจารย์ทันทีแล้วก็ปล่อยกระทงไฟมาค่ะเทิงกระทงไฟค่ะก็เขียนว่าอันขอพ้อคนที่จริงใจก็พอว่าซั่นแล้วกำลังสิเอ่ยปากบอกฮักไปเฟิงซี่พี่น้องเอ้ยงานด่วนงานเด็ดก็เข้ามาพอดีโอ๊ยขัดความในใจกูอีหลีค่ะ ในส่วนตอนนี้เมืองเลียงเองกันน้ำท่วมค่ะพี่น้องเอ้ยขอความช่วยเหลือมาหาท่านอ๋องพอดี คุณชายรองได้ยินก็ขอทันทีว่าขอไปเมืองเลียงซะว่าสิไปสร้างเขื่อนให้เมืองเลียงแล้วก็ไปสู้กับเมืองเลียงค่ะพี่น้องทางอ๋องเองก็อนุญาตทันทีให้ทหารไปบักหลาย500นายพุ่นเด้แล้วก็ไปเฟิงซี่เองก็ได้รับจดหมายจากชิงโจวว่าตอนนี้กำลังยากบักอย่างคักก็จักสิเฮ็ดจังใดค่ะ เราก็เลยตัดสินใจไปซอยซันเด้พี่น้อง แล้วการร่วมโตกับคุณชายรองกับไปเฟิงซี่ก็มาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ก็ได้เดินทางไปเมืองเลียงนำกัน โตคุณชายรองเองก็ถามว่าเจ้ามาซอยข่อยติ ไปเฟิงซี่ก็ตอบอย่างมั่นใจบ่บ่ข่อยไปธุระของข่อย แต่ข่อยก็บ่บอกเจ้าดอก ทหารเองพี่น้องเอ้ยก็มีแต่คนอ่อนแอให้มาบัก500นายจะซอยหยังบ่ได้เลย เพราะว่าหยังติท่านอ๋องเล่าระแวงค่ะพี่น้องก็เลยให้ทหารอันขี้ไก่ขี้กามา คุณชายรองเองก็คิดว่าเออตอนนี้น่ะ ทหารพวกนี้มันอ่อนแออยู่เดี๋ยวข่อยฝึกไป มันก็สิเป็นทหารของข่อยเอง พอคุณชายรองออกจากเมืองไปค่ะ คุณชายสามก็เปิดปีน้อยข้อความที่อีอูยวนไว้ให้ละละพอเปิดมาพ้อก็ฮู้ทันทีว่าคุณชายกับเฮยเฟิงซี่เป็นผู้เดียวกันค่ะพี่น้อง ได้ฟังของหวังเฉาเองก็ฮู้จากอูยียวนค่ะ ว่าคุณชายรองก็คือเฮยเฟิงซี่นั่นล่ะป๊าดงานนี้ยากคักคู่ต่อสู้สุดเทียบอีหลี หวังเฉาเองก็คิดสิไปขอแม่นางชุนหลานคนงามค่ะพี่น้อง เพื่อสิเอามาเป็นข้อต่อรองเมืองสิใหญ่จริงๆแล้วเราก็บ่ได้คิดว่าสิไปสู่ขอหรอก เราอยากไปยึดเมืองซันเดย์ ในฝั่งของการเดินทางไปเมืองเหลียงพี่น้องฝนก็ตกซาสาทหารเองก็อ่อนแอมาล็อกปอกแป๊กถือฝนหน่อยๆก็สิเป็นหวัดค่ะพี่น้อง ซึ่งฝนตกแห้งจนดินถล่มค่ะ คุณชายรองก็ไปเฟิงซี่เองก็ซอยทหารออกมาได้ พอแต่ยามมื้อเช้าการเดินทางเองมันก็มีอีกาดำผ่านมากกวักกักกวักกักทหารก็ย่านพี่น้องบอกว่าโอ้มันเป็นลางบ่ดีเด้แนวนี้บ่ดีคักๆไปเฟิงซี่ก็คิดหาวิธีสร้างขวัญกำลังใจให้พลทหาร ก็ให้คุณชายรองโชว์ฝีมือตัวกันซะแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อกองทัพใหม่ว่ากองทัพปีกาซันเดพี่น้องป๊าดพอแต่เดินทางมาฮอดเมืองเหลียงค่ะก็แบ่งทหารไว้ครึ่งหนึ่งค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็เอาเข้าวังซันเด ไต่เท้าอีค่ะผู้มาฮอดก็ถามทันทีเอาคือว่าทหารมาแต่หมัก500ตอนนี้มันเหลือบ่พอร้อยเด้ บัดพลทหารเราก็ตอบว่าอันฝนตกแห้งดินถล่มทหารที่เหลือมานี่ก็สุดยอดแล้วว่าซั่นเราก็เลยย่านสงสัยค่ะพอคุณชายรองน่ะหนีออกลงไปหาเที่ยวแล้วพี่น้องเราก็เลยเว้าเรื่องเงินเป็นข้ออ้างแต่เท้าอีเห็นเงินค่ะพี่น้องก็ใจเต้นตุบๆผลแล้วก็เลยว่าเออผ่านด่านเลยผ่านด่านเลยค่ะ ในส่วนของคุณชายรองกับไปเฟิงซี่ก็เหลือค่ายทหารตั้งอยู่นอกเมืองฝึกกำลังพลซะแล้วพี่น้องแล้วกับให้จงลีปลอมโตเป็นคุณชายรองเข้าไปในเมืองแทนค่ะ ซึ่งทั้งสองเองก็ออกเลาะตลาดก็เห็นว่าป๊าดของคือแพงแท้ บ่พอเด้ชาวบ้านลำบากคักแต่เฒ่าอีนี่เป็นคนละโมบโลภมากเฮ็ดเป็นตาซังเทิงฉลาดอีกต่างหากว่าซั่นบ้านนี้แต่เฒ่าอีก็คิดพ้อบ่ทันเห็นหน้าคุณชายรอง ก็เลยหายาบำรุงไปให้คุณชายรองค่ะพี่น้อง แต่ตอนนั้นคุณชายรองก็กลับมาพอดีบ้านแต่เฒ่าอีเราก็เลยสงสัยว่า ป่วยอีหลีหรือว่าป่วยอีเหล่นอยู่นี่เราก็เลยให้คนไปสืบเรื่องราวในเมืองของคุณชายรอง ซึ่งเฟิงซีอูพี่น้องก็ไปบอกคนว่าให้ตอบคือกันเด้อตอบคือกันเด้อ แต่เฒ่าเดินเราก็สงสัยเรื่องนี้ป้าดทางผู้ใดก็ตอบคือกัน มันผิดแปลกไปนะว่าซั่นเราก็หาวิธีวางแผนจัดงานเลี้ยงต้อนรับทันทีค่ะ ซึ่งก็ใส่เหล้าเลยค่ะซัดกันโอ้ยไปเฟิงซี่เองก็นั่งข้างทำทรงประคบประหงมนั่งตักคุณชายรอง กินเหล้ากันอย่างเมาไม้ค่ะ พอกินเหล้าเมาแล้วคุณชายรองก็ฟึบลงเท่านั้นล่ะค่ะ แต่เท้าเรินกับแบบกำเริบเสิบสานทันที แต่ในตอนนั้นน่ะ ทหารของคุณชายรองก็เข้าบุกและต่อสู้ขึ้นมาทันทีจนยึดอำนาจได้พร้อมกับฆ่าไต่เท้าเหลินตายซะ ในส่วนของชุนหลานแม่นางคนงามอันดับหนึ่งของปฐพีค่ะก็เอาพระบรมธาตุไปถวายฮ่องเต้ ซึ่งฮ่องเต้เองก็เห็นดอกบัวบานขึ้นมาทันทีฮ่องเต้ก็ว่าป๊าดที่โทษเจ้าศักดิ์สิทธิ์หลายฮ่องเต้ก็แต่งตั้งให้ชุนหลานนี่นะเป็นเทวดาสวรรค์แห่งต้าตงป๊าดชุนหลานนี่ก็บอกว่าโอ้ซ้ำข่อยให้คันที่เอาดอกไม้ไปอบให้มันบานก่อนเวลาเท่านั้นน่ะข่อยก็ได้เป็นธิดาสวรรค์แล้วศักดิ์สิทธิ์บ่พอกันว่าซั่นเพื่อหยังดีเพื่อให้ชุนหลานมีอำนาจต่อรองบ่ว่าสิแต่งงานกับไผก็เทียบเท่ากันเท่านั้นค่ะ ในส่วนของคุณชายรองกับไปเฟิงซี่ก็เว้ากันถึงแม่นางชุนหลานที่ฉลาดเก่งกล้าต่อรองเก่งบ่ยอมแพ้ ซึ่งโตคุณชายรองก็บอกว่าโอ๊ยบ่ยอมแพ้จังได๋เนาะคนที่แพ้เราก็ยังมีอยู่ก็คือแม่นางซีวินนั่นแหละที่มีความฉลาดกว่าหมู่ซึ่งไปเฟิงซี่เองนี่ก็ทำทรงเว้าไปเว้ามาคือจังขัดคอเราแล้วก็เลยย่างหนี คุณชายรองก็คิดว่าไปเฟิงซี่นี่หึงท่านหญิงซีวินค่ะพี่น้องคะซึ่งไปเฟิงซี่เองก็มาหาอ้ายเจ้าของเฟิงเซียเย่ค่ะพี่น้องจริงๆแล้วไปเฟิงซี่ก็คือท่านหญิงชีวินนั่นละซึ่งโตแล้วเองก็บอกว่าให้เจรจาต่อรองสงบศึกซะเพราะว่าตอนนี้แต่ท้าวเรินก็ตายแล้วผู้คุมก็ล่าหัวอยู่ตอนนี้ก็คือคุณชายรองนั่งกินเหล้ากับอ้ายเว้ากันเรื่องคุณชายรองอย่างมีความสุขค่ะซึ่งตอนนั้นน่ะก็พากันหัวม่วนส่วนคุณชายรองเองก็นั่งถ่าบักหลายบักโดนแต่เราก็บ่มาจักเทื่อในส่วนพี่น้องก็เว้านัวหัวม่วนกันอ้ายเล่าก็เลยบอกว่าป้าดข่อยก็ไม่อยากเห็นน้องเขยผู้นี้แท้ว่าสิเก่งกาจสามารถแต่เพียงส่ำใดอย่านี่เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิไปเห็นหน้าน้องเขย พอแต่ไปเฟิงซี่ค่ะบอกอ้ายก็บอกว่าอันอย่าเปิดเผยฐานะความจริงข่อยเด้อเด้ออย่าบอกเขาเด้อว่าซั่นพอแต่ยามมื้อเช้ามาค่ะไปเฟิงซี่ก็มาฮอดจวนซึ่งโตท่านชุนชายรองเองก็นั่งท่าอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะก็มาโอมาง้อทันทีค่ะซึ่งก็เว้าถึงท่านหญิงซี่วินนั่นล่ะ ตอนนั้นน่ะไปเฟิงซี่ตกใจแฮงปาดแล้วหูฐานะความจริงข่อยละติว่าข่อยเป็นไผว่าซั่นแต่ตอนนั้นเองกำลังสิเข้าจูบพี่น้องก็มีคนมาคัดไว้พอดีโอ้สิโรแมนติกยามใดก็มีคนมาคัดค่ะพี่น้องก็บอกว่านี่ท่านชายฟงเซียเย่นี่นะส่งจดหมายมาเจรจาต่อรองว่าสิเข้ามาพ้อซั่นเด้ก็เลยเฮ็ดให้การจูบน่ะบ่ได้จูบจ้อย ต่อไปเฟิงซี่ก็คิดเบิ่งดีๆว่าเราฮู้หรือบ่ฮู้ว่าเราเป็นแม่นหรือบ่เป็นเอาไปเอามาเราก็คิดว่าโอ้ เราบ่ได้ฮู้ตัวตนที่แท้จริงของข่อยดอกเราว่าข่อยหึงท่านหญิงซี่วิน ยังง่ายไปอีกค่ะ ในส่วนของหวังเฉาก็เล่นหมากกับพ่อพ่อก็ฮู้แล้วเด้ว่าเราขาพ่อใหญ่หลานตายซึ่งตัวเราก็สูญหลายแต่บ่พอข้าวพ่อของเราก็ล้มลงปังงังถูกยาพิษค่ะ อีอูยวนเองก็เลยเอายาถอนพิษให้ค่ะก็เลยบอกว่านี่ท่านอ๋องถือว่างยาใส่ร้ายเจ้าได้นี่ มันที่นี่หวังเฉาเองก็ร่วมพลทหารกำลังชิงฝ่าขึ้นมาทันทีบอกว่าให้มาจัดการคนร้ายที่ใส่ร้ายข่อย ในฝั่งของคุณชายสามค่ะพี่น้องก็ได้ยินจังสันก็มาเว้าเรื่องอินสวนเสี่ยวเสียให้กับพ่อฟังค่ะว่าอันเจ้านายมันก็คือเฮยเฟิงซี่ผู้มีอำนาจใหญ่คักข่อยย้านเด้อเด้ข่อยย้านเลามาสะสมกำลังเจ้าระวังดีๆเด้อพ่อถ้าเลาบุกเมืองสิเฮ็ดจั่งใดท่านอ๋องเองก็เลยบอกว่าอันเจ้ากลับไปก่อนเดี๋ยวข่อยสิหาเมียให้เจ้าให้คุณชายสามล่ะพี่น้อง พอคุณชายสามกลับเมือค่ะท่านอ๋องเองก็ให้คนไปสืบเรื่องของเฮยเฟิงซี่ทันทีสิจัดการไปนี่ก็น่าเสียดายถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อเฮาก็ควรสิเก็บไว้ท่านอ๋องว่าในส่วนของคุณชายรองกับทาเฟิงเซเย่ค่ะที่มาเจรจาต่อรองนำนั่นล่ะไปเฟิงซี่เองก็อยากเห็นหน้าเด้พี่น้องก็เลยบอกว่าอันค่อยถาเป็นหมู่พอแต่เฟิงเซเย่มาฮอดค่ะก็ส่งสายตาแนมไปหาไปเฟิงซี่ทันทียิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใส่กันค่ะซึ่งคุณชายรองเองก็บ่ถึกใจเพราะบ่ได้ค่อยหึงของข่อยเด้ค่ะโตเฟิงเซเย่เองนี่ก็ถามเรื่องราวการพัฒนาบ้านเมืองค่ะว่าจะสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปซึ่งโตเฟิงเซเย่นี่ก็พอใจหลายกับคำตอบของคุณชายรองแล้วเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ไปพบพ้อใหม่ในตอนหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า